สวัสดีครับ พี่น้องชาวไอทีทุกท่านสำหรับวันนี้เราจะมาดูกันในส่วนของตัว Nas Storage นะครับจากทาง QNAP นะครับในรุ่น ที เอส จุ๋ย X เจ็ดสาม เอ อ่า นี่ต้องบอกว่ารุ่นของ QNAP นะครับจริงๆแล้วซีรีส์ที่ลงท้ายด้วย เจ็ดสาม เอ เนี่ยเขาจะมีรุ่นน้องเขาด้วยนะครับก็คือรุ่นที่เป็น ที เอส สี่เจ็ดสาม เอ นะฮะแต่ว่าวันนี้รุ่นที่เรานำมารีวิวกันนะครับจะเป็นรุ่น ที เอส หกเจ็ดสาม เอ นะครับเครื่องหมาย X ตรงนี้ความหมายคืออะไรก็คือในส่วนของตัวจำนวนฮาร์ดดิสก์นั่นเองนะครับ หกเจ็ดสาม เอ นะครับหมายถึงว่าด้านหน้าตรงนี้นะครับจะสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ทั้งหมด หก ลูกนะฮะ มาดูที่ตัวสเปคนะครับจริงๆเนี่ยโมเดลตัวนี้ที่เรารีวิวนะครับอนอกเหนือจากรุ่นตรงนี้แล้วเนี่ยจริงๆเขาจะมีตัวต่อท้ายด้วยว่าขีด แปด จี นะครับโมเดลเต็มๆก็คือตัว ที เอส หกเจ็ดสาม เอ ขีด แปด จี นะครับ แปด จี ที่ต่อท้ายนะครับก็คือจำนวน Memory นะครับที่ built in เข้ามาซึ่ง Memory เนี่ยเราสามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับในกรณีที่เราติดตั้งพวกแอปพลิเคชันเยอะนะฮะ Memory ไม่พอเราสามารถอัปเกรดได้เลยนะฮะตัวนี้ อ่านะครับสังเกตโลโก้ตรงข้างหน้านิดนึงนะครับเขาจะเขียนว่าตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen นะครับถูกต้องนะครับ เขา embedded ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี ไม่ใช่ Intel ไม่ใช่ อาร์ม นะครับเพราะฉะนั้น performance เนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับช่วงเนี้ย เอ เอ็ม ดี เนี่ยประสิทธิภาพ ซี พี ยู Ryzen เนี่ยโอ้ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับถ้าเทียบกับราคาแล้วเนี่ย ลึกๆเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างคุ้มค่ากว่าทาง Intel ด้วยซ้ำไปนะครับตัวนี้ให้ เอ เอ็ม ดี Ryzen มาซึ่งตัวที่เขา built in มาเนี่ยจะเป็นชิปตัว V นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บี นะครับซึ่ง มีทั้งหมด สี่ core แต่มี Hyper Threading นะครับเราจะเห็นตัว ซี พี ยู เนี่ยของเขาเนี่ยเหมือนว่ามีทั้งหมด แปด core ตัว clock speed จะอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ กิกะเฮิรตซ์ ซี พี ยู เป็นแบบ หกสิบสี่ บิต นะครับส่วนตัว Memory ที่ผมได้เรียนไปนะว่าจริงๆแล้วเขามีมาให้ แปด กิก แต่ว่า ตัวเขาเองเนี่ยสามารถอัปเกรดได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ กิก ตัวเมนบอร์ดมีสล็อตมาให้นะครับที่สล็อตที่เป็นแบบ SODIMM ซึ่งเป็นสล็อต Memory แบบสั้นๆ เหมือนที่เราใช้ในโน้ตบุ๊กนะครับ จำนวน สอง สล็อตนะครับหมายถึงว่าถ้าเราอัปเกรด Memory เนี่ยเราจะอัปเกรดได้สูงสุดที่ สามสิบสอง กิกต่อสล็อตนะครับอันนี้ก็ไปดูเอานะครับตามการใช้งานนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเองเนี่ยเดี๋ยวนี้เริ่มเอา QNAP เนี่ยมารันงานที่มากกว่า มากกว่า Nas ทั่วๆไปแล้วบางท่านเองเอามาทำเกี่ยวกับพวก Server Virtualize ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้น Memory ที่เราอัปเกรดมา หกสิบสี่ กิกเนี่ยก็จะรองรับการทำงานที่จะดูเป็นสารพัดประโยชน์มากขึ้น ตัวด้านหน้านะครับ ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะฮะปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้เราเปิดเครื่องอยู่นะฮะ ตัว ยู เอส บี นะครับที่เราเห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับที่เป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมตรงนี้ ตัวนี้มันจะเป็นตัว Auto Copy นะครับ เราสามารถที่จะต่อพวก external hard disk แล้วเราสามารถ sync ข้อมูลนะครับเข้าไปที่ตัว QNAP ตัวนี้ได้ ช่อง hard disk หก ช่องนะครับที่ได้เรียนไปข้างต้นนะฮะตรงนี้นะฮะจะมีเป็น เหมือนกับเป็นช่องเนาะช่องกุญแจนะครับ จริงๆแล้วเขาจะมี accessory มาให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมหยิบตัวกุญแจมาให้ดูก่อนดีกว่านะครับ อ่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ กุญแจ อ่าหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลย นะครับอันนี้เป็นกุญแจเนาะ สิ่งที่เขาทำคือจริงๆ ฟังก์ชันก็จะง่ายๆกุญแจก็เป็นพลาสติกนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเรานะครับขันเข้าไปนะครับแล้วเราก็บิดล็อกปุ๊บนะครับตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะถอดออกมาได้ ก็ถือว่าเป็นการอ่า protect ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับไม่ป้องกันการโจรกรรมเนาะคืออย่างน้อยถ้าเขาจะยกไปก็ต้องยกไปทั้งกล่องเลยนะเอาฮาร์ดดิสก์ไปอย่างเดียวไม่ได้นะครับก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับเผื่อว่าเราไปตั้งในจุดที่คนเดินผ่านไปผ่านมานะครับบางทีเราขันไปสักนิดนึงก็ดีเผื่อคนมาชนหรือว่าคนมาสะกิดฮาร์ดดิสก์มันจะได้ไม่ ไม่หลุดออกมานะครับอันนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงข้อมูลเหมือนกันนะถ้าเราไปวางไว้ที่สาธารณะนะครับอันนี้มีมาให้นะครับกุญแจมีมาให้สองดอกเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในส่วนของพวก accessory เรามาดูต่อนะครับตัวด้านหน้าเนี่ยที่ผมได้เรียนว่าใส่ดิสได้หกลูกเขารองรับดิสทั้งที่เป็น สามจุดห้า นิ้ว แล้วก็ สองจุดห้า นิ้วนะครับดิสเองเนี่ยจะเป็นที่เป็นแบบจานหมุนธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะเป็น solid state ก็ได้ แต่ถ้าเราเลือกดิสที่เป็น solid state เนี่ย ดิสเขาจะมาเป็นแบบ สองจุดห้า นิ้ว ซึ่งก็จะมีตัวแปลง นะครับแล้วก็สามารถใส่เข้าไปได้ นะครับเราสามารถ mix disk ได้ นะครับหลาย ๆ ท่านเนี่ยมองว่าดิส solid state เนี่ยราคาแพง เราต้องการพื้นที่เยอะๆเนี่ยทำยังไงดีนะครับก็เราก็จะอยากได้ประสิทธิภาพด้วยต้องบอกงี้นะครับถ้าเราใส่ดิสที่เป็นจานหมุนทั้งหมดเนี่ยบางทีเรารู้สึกว่าเออมันได้แต่ capacity แต่ว่ามันไม่ได้ประสิทธิภาพในการอ่านเขียนข้อมูล ผมก็จะแนะนำนะครับเนื่องจากว่าตัวอุปกรณ์เองเนี่ยรองรับ การใช้ SSD caching เราสามารถที่จะเอา SSD หนึ่ง ลูกหรือว่า สอง ลูกนะครับใส่เข้าไปทำหน้าที่เป็น caching เวลาเขาอ่านเขียนข้อมูลเนี่ยเขาจะอ่านเขียนที่ตัว solid state ก่อน นะครับหลังจากนั้นข้อมูลตรงไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้หรือว่าต้องไปดึงข้อมูลมาเพิ่มเนี่ยเขาค่อยมาดึงจากดิสที่เป็นจานหมุนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการอ่านเขียนข้อมูลบนตัว QNAP นะครับอันนี้ก็ลองเลือกดูนะครับหรือว่าท่านไหนมองว่าไม่ได้ need เรื่องของประสิทธิภาพมากนักเนี่ยจะใส่ดิสที่เป็นจานหมุนไปทั้งหมดเลยก็ได้ นะฮะก็จะได้พื้นที่ maximum เลย ซึ่งถ้าดูจาก Data Sheet ปัจจุบันนะครับอันนี้เขาเขาเคลมว่าเขาสามารถ เห็น raw space สูงสุดอยู่ที่ หกสิบ เทราไบต์นะครับหมายถึงว่าดิสต่อลูกเนี่ยที่เขา certify มาแล้วเนี่ยก็จะเป็นดิสขนาดลูก สิบ เท นะครับแต่ว่าข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยปัจจุบันเอง QNAP เนี่ยก็จะรองรับตัวดิส ที่มีขนาดใหญ่นะครับถึง สิบหก เทราไบต์หรือว่า สิบแปด เทราไบต์เลยนะครับอันนี้ต้องลองเช็คดูนะครับอาอาจจะขึ้นอยู่กับเฟิร์มแวร์ในแต่ละรุ่นด้วยว่าเฟิร์มแวร์นั้นๆเนี่ยอัปเกรดเข้ามา compatible กับตัวฮาร์ดดิสก์ที่เราจะเอาเข้ามาใส่หรือยัง ตรงนี้นะครับจะเป็นเรื่องของไฟสถานะ ไฟสถานะ status จะขึ้นมาเป็นสีเขียวๆนะฮะถ้าเรามีการต่อสายแลนก็จะมีไฟขึ้นมาตรงตัวอักษรตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวเครื่องนะฮะเราติดตั้งดิสก์มา สอง ลูกนะครับ ถ้ามองจากด้านหน้าจะเห็นว่ามีไฟสีเขียวกระพริบนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเราก็จะเห็นสถานะการทำงานของดิสก์ไปด้วยครับโอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นโดยรวมในส่วนของด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ คราวนี้ด้านหลังนี้เราอาจจะต้องอปิดเครื่องสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะหมุนมาได้ เอ๊ะ หรือว่าได้ อ้าว ได้ได้ได้เอาเลยนะครับ อันนี้เราเปิดเครื่องอยู่นะ จริงๆผมไม่ recommend ให้ทำนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำให้อึสอ่าถามว่าหนักไหมนะครับ หนักนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับการเคลื่อนย้ายสักเท่าไหร่นะครับ จริงๆ อันนี้ใส่ดิสมา สอง ลูกนี่น้ำหนักยังค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้เราเสียบสายอยู่นะฮะ อย่างที่ผมได้เรียนไป เรามาได้ดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับ power supply นะครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวนี้นะครับ สามจุดห้า แอมป์นะครับ เป็นสาย เอ ซี ธรรมดาก็จะมีพัดลมระบายอากาศอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตัวของอ่า System Fan นะครับ จะมีมาให้ สาม ตัวเลยนะครับ แฟนหนึ่ง แฟนสอง แฟนสาม นะครับ ก็จริงๆค่อนข้างเงียบนะครับที่ขนาดผมอยู่ใกล้ๆผมยังแทบไม่ค่อยได้ยินเลย แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนนี้ในห้องเนี่ยคือเป็นห้องปรับอากาศนะครับ อุณหภูมิโดยรวมเนี่ยมันค่อนข้างเย็นอยู่แล้ว ตัวพัดลมก็เลยยังไม่ได้ทำงานเต็มที่นะแต่ว่าถ้าเราไปวางไว้ในออฟฟิศนะครับ หรือว่าเป็นห้องที่ปิดแอร์เนี่ย เราอาจจะได้ยินเสียงของพัดลมมากกว่านี้นะครับ ตัวด้านบนนะครับเป็นสล็อต พี ซี ไอ Express นะครับ ซึ่งเป็น Gen สาม แล้วนะครับ เป็น Gen สาม มีมาให้ สอง สล็อตนะครับ interface จะเป็นแบบ เอ็กซ์ สี่ บริเวณด้านล่างนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับ ที่เป็น ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี แบบ Type A นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเป็น ยู เอส บี แบบ สามจุดสอง ทั้งหมด พอร์ต LAN built in มาให้ สอง พอร์ตอ่านะครับ ตรงนี้ ตัวนี้นะครับเราก็จะเรียกว่า multi gig ก็ได้เพียงแต่ว่าตัว speed ของเขาเนี่ยนะฮะสำหรับรุ่นที่ไม่ได้อัปเกรดการ์ดนะครับ ความเร็วเขาจะอยู่สูงสุดอยู่ที่ สองจุดห้า กิก จริงๆเขาจะมีความเร็ว ร้อย เมกก็ support นะครับ หนึ่ง กิกก็ support แล้วก็ สองจุดห้า กิกก็ support ก็คือ support สาม ย่าน ตัว ROM อ่าต้องบอกงี้ครับ คือ QNAP เองเนี่ยเขาจะมีระบบปฏิบัติการให้เรามาอยู่แล้ว เวลาเราเปิดเครื่องมาเราสามารถที่จะ manage ผ่านทางหน้าเว็บได้เลย เขามี ROM นะครับมาให้ ห้า กิกซึ่งรองรับนะครับตัว Dual Boot โอ เอส Protection ด้วย หมายถึงว่าตัว ROM ของเขาเนี่ยใส่มาให้ สอง ตัวนะครับ ถ้าเสียไปตัวหนึ่งเนี่ยเราก็ยัง Boot โอ เอส ได้นะครับแล้วเราก็ต้องรีบแจ้งเคลมเพื่อเปลี่ยนตัว ROM กลับมานะครับ ก็ข้อดีก็คือว่าก็ค่อนข้าง stable ค่อนข้างน่าเชื่อถือนะครับหมายถึงว่าเราใช้งานในสำนักงานเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยถ้า ROM มันเสียไปเนี่ยระบบก็ยังไม่หยุดนะครับเราก็สามารถ run แอปพลิเคชันหรือว่าแชร์ไฟล์ได้อย่างต่อเนื่องเพียงแต่ว่าเราก็พอ ROM เหลือตัวเดียวแล้วเราก็ต้องรีบเคลมสักนิดหนึ่ง คราวนี้นะเรามาดูในเรื่องของ Dimension กันบ้างดีกว่านะครับ จริงๆก็น่าจะพอมองเห็นอยู่เนาะขนาดความกว้างนะความกว้างของเครื่องตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณหก ยี่สิบหกจุดสี่ เซนไม่ถึงฟุต ความสูงนะครับความสูงอยู่ที่ สิบแปดจุดแปด เซนนะครับไม่ถึง ยี่สิบ เซนนะครับในส่วนของความลึกนะฮะตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด เซนนะครับก็ไม่เกินฟุตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูรวมๆแล้วเนี่ย dimension เขาเนี่ยนะครับส่วนที่กว้างที่สุดเนี่ยยังไม่ถึง หนึ่ง ฟุตเลย นะฮะก็อาจจะไปวางตาม shelf นะครับหลังโต๊ะทำงานหรือว่าจะวางไว้ในห้อง Data Center ก็ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของขนาดส่วนน้ำหนักอ่าน้ำหนักดีกว่า ผมว่ามันขึ้นอยู่กับดิสที่เราจะใส่ด้วยนะครับแต่ว่าในตามสเปคเนี่ย เขาแจ้งมาว่าเนี่ยเฉพาะตัวเครื่องอย่างเดียวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด กิโลคราวนี้ถ้าเราใส่ดิสที่เป็นดิสขนาดใหญ่ๆนะครับสิบเทราไบต์หลายๆลูกเนี่ยน้ำหนักก็จะ relate กันก็คือต้องเพิ่มขึ้นมาตามจำนวนดิสที่เราใส่ นะครับ นี่ครับโมเดลตัวนี้เรารับประกัน สอง ปี แต่ว่าเป็นแบบ carry in นะฮะคือถ้าดิสเสียเนี่ยนะท่านสามารถที่จะส่งดิสมาเคลมเฉพาะดิสได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าตัว body เสียเนี่ยก็อาจจะต้องเอาเครื่องเนี่ยมาเคลมที่ออฟฟิศหรือว่าจะไปศูนย์บริการของทาง QNAP นะครับแต่เพื่อความสะดวกนะครับยังไงก็มาส่งที่ QuickServ ก็ได้นะครับแล้วเราก็จะ service ให้นะครับเคลมฮาร์ดดิสก์แล้วก็ ส่งแจ้งให้ท่านมารับเครื่องกลับไปนะครับ โอเคนะฮะอันนี้เป็นในส่วนของฮาร์ดแวร์ QNAP นะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับเราก็จะมาดูเพิ่มเติมในส่วนของพวกซอฟต์แวร์ Management ต่างๆที่ QNAP มีมาให้นะครับแล้วพบกันนะครับในการรีวิวสินค้าในตัวต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ